หนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างภาพลักษณ์การสร้างภาพจดจำของ branding ที่ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นเป็นตัวของตัวเอง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีจุดขายของตัวเราเอง เรารู้ว่าจุดเด่นของเราจุดแข็งของเราจุดที่เราสามารถทำได้ดีกว่าคนอื่นนะอยู่ตรงไหนชูจุดนั้นขึ้นมาตรงนั้นแหละที่จะเป็นจุดขายและทำให้สามารถแข่งขันได้ดีในยุค9อำนาจการแข่งขันจะอยู่ที่ภาพลักษณ์สร้างภาพให้คนเชื่อได้มากแค่ไหน สร้างภาพให้คนชอบได้มากแค่ไหน สามารถบริการได้รวดเร็วได้ถึงมือลูกค้าได้ง่ายมากแค่ไหน ใครง่ายกว่าใครเร็วกว่าคนนั้นชนะ ยุค9คนจะใจร้อน คนจะไม่รอ การเปลี่ยนแปลงจะเร็วมาก ถ้าเป็นแบบถ้าอยู่ในสายของ IT อย่างเงี้ยการเปลี่ยนเทรนด์พวกนี้แทบจะปีต่อปีหรือครึ่งปีก็เปลี่ยนกันแล้วเพราะการแข่งขันมันสูงมาก ดังนั้นยุค9ไม่ใช่ยุคที่เน้นความปราณีตเป็นยุคที่เน้นความรวดเร็ว ใช่ภาพลักษณ์ต้องดีและต้องเร็ว แต่เรื่องของความปราณีตความอะไรยังไงมันเรื่องรอง แต่ต้องตอบโจทย์ลูกค้าได้เร็วก่อน ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ การใช้แอปพลิเคชัน การใช้ AI การใช้โปรแกรมต่างๆที่เกี่ยวกับงานของเรา ก็ต้องเป็นหมดอะ Canva วิดีโอเดี๋ยวนี้ก็ใช้CapCut เงี้ยที่มันมีแม่แบบมีโครงอะไรไว้แล้วคือมันสะดวกไงเห็นไหมเราเลือก pattern ของวิดีโอหรือของแบบที่เราจะทำสไลด์แล้วก็แบบใส่ข้อมูลก็คือจบ ไม่ต้องมานั่งตัดไม่ต้องมาละเอียดไม่ต้องมาเลือกฟอนต์แบบอะไรมากมายไม่ต้องมาตัดแปะรูปภาพหรืออะไรที่แบบเมื่อก่อนเราต้องทำเอง เดี๋ยวนี้แบบเน้นความสำเร็จรูปเพราะมันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของความรวดเร็วความสะดวก